คนที่มาเกิดนี่มันมีแปลนมานำหมดทุกคนเด้อ มีแบบมีแปลนมาทุกคนถ้าแม่นเป็นหนังสือนี่สิเป็นปึ้มบางใหญ่เลยล่ะแปลนชีวิตนะทุกคนมี ถ้าเฮาไปให้หมอดูหมอภาพเลยว่าคันพระผู้เพิ่นมีอภิญญานี่บ่ต้องเบิ่งบ้านเดือนปีเกิดเพิ่นหลับตาเบิ่งปุ๊บฮู้จักเลยว่าเจ้ามาแบบใด เห็นเจ้าย่างมานี่เพิ่นฮู้จักเลยว่าเจ้ามีบาปหยังมีกรรมหยังมีเรื่องหยังสิมาเว้าให้ข่อยฟังนี่เพิ่นฮู้จักเลยเด้ผู้เพิ่นมีอภิญญานั่นคือเพิ่นผู้หมดผู้ ผู้เพิ่นมองแปลนออกว่าซั่นดอกแต่เฮานี่มองแปลนชีวิตของเจ้าของบ่ออก เนี่ยทุกคนพอเกิดมาพอเขามาท้องแม่ปุ๊บนี่ผู้เขามาส่งนี่เขาสิบอกเลยว่าอายุของเจ้าสิอยู่ในโลกใบนี้หกสิบปีเด้อนี่เขาบอกเขาบอกเลยในมือเกิดน่ะเจ้าสิใส่อายุอยู่ในโลกใบนี้หกสิบปีเจ้าสิใส่กรรมอันนั้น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 จนฮอดอายุหกสิบปีมันเถอะ พอเมื่อพ่อมาเกิดนี่พ่อมาเข้าท้องแม่ปุ๊บนี่เริ่มให้ผลเลยนะ ทั้งบุญก็ตามทั้งบาปก็ตามพอเริ่มปฏิสนธิดวงวิญญาณเข้ามานี่ให้ผลเลย แม่นี่สิเริ่มปั่นป่วนกระอักกระอ่วนเลยว่าจะเถอะพ่อพ่อหูจักว่าเจ้าของตั้งท้องนี่หรือบ่หูจักก็ตาม จักข่อยเป็นหยังบ่มื้อนี้ตื่นมามื้อนี้ข่อยอยากออมแน่หน่อยวะ เอ้ข่อยอยากกินก้อยมอเตอร์ไซค์ข่อยอยากกินออมสร้างไปจังซี่นะ อยากแนวบ่เคยอยากบ่เคยกินคืดออกมองเอาคันบ่ได้กินบ่แล้ว นั่นคือปฏิกิริยาของดวงวิญญาณที่มาปฏิสนธิบ่แม่นปฏิกิริยาของแม่เด้อ คันบ่ได้กินก็บ่แล้วบัดน่ะเพิ่นไทบ้านเฮาเอิ้นว่าแพ้ท้องแม่นบ่ล่ะแม่ออกอาจสิเคยเป็นข่อยบ่เคยเป็นดอกอาจสิบ่เป็นซาดนี่คิดว่า เนาะ เออนี่เพิ่นเอิ้นว่าแพ้ท้องเพราะฉะนั้นล่ะนั่นล่ะคือกรรมเพราะฉะนั้นคนสิอยู่อายุแปดสิบปีนี่ตั้งแต่วันเกิดมือมาปฏิสนธิเลยจนฮอดมือตายนี่สิ่งที่เราจะได้จะมีจะเป็นน่ะมันมีมาพร้อมมือนั่นเลยเด้อไม่ออกเพราะไอ้หยังเพราะสิ่งที่เราสั่งสมเอาไว้ตั้งแต่อดีตชาติ มันสิมาให้ผลเลยว่าอายุหนึ่งปีเจ้าสิเป็นจังซี่สองปีสามปีจนฮอดสิบปียี่สิบปีสามสิบปีเจ้าสิเป็นจังซี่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 แล้วกะจังซี่ จนฮอดมือตายในเฮาบ่ได้วาดภาพเอาไว้เลยแต่มันเกิด สิ่งที่เฮาคิดซุมือซุมือน่ะอาจจะไม่เกิดเลยแต่สิ่งที่เฮาบ่เคยคิดเลยเท่าเดียวก็เกิดเดี๋ยวอันนั้นเดี๋ยวก็นี่แม่มึงเอ้ย